รดน้ำต้นไม้ ต้นไม้ปลอม เบื่อ เตารีดเสื้อวิไม่มีที่รีดเสื้อ เบื่อ ว้าตรงไหนไฟไหม้ไหมคะ ตรงไหนไฟไหม้ไหมคะ ไม่ได้ไฟไหม้นี่นา เบื่อ กินแฮมเบอร์เกอร์ที่กินแซนด์วิชที่ใหญ่ที่สุด อุ๊ย หล่น โอ้ยไม่ดีเลย เบื่อ อืม อร่อย อุ๊บ อุ๊บ โอ้ย เบื่อ มืดจัง เปิดเทียนดีกว่า ไฟดับ ต้องเลยต้องจุดเทียน เฮ้ย ทำไมรอบๆตัวเราไม่เห็นมีไฟเลย มืดตึ๊ดตือ แล้วอุจจาระอะไรก็ไม่รู้ยาวนานเลย จะอุจจาระยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอไงเนี่ย อยากได้เทียนเยอะๆว้าสว่างเต็มเลย รู้สึกร้อนร้อนเท้าอ่ะ เป็นอะไรเนี่ย ร้อนเท้าจัง เฮ้ย เทียนอยู่ข้างเท้าเรา อ้ายตกใจเลย เท้าไหม้แน่นอนเลย ออกไปไกลนาทีเทียน โอ้โหตดเยอะมากเลย โอ้โห โอ้ย อุ๊บ ช่างมันเถอะ ไม่มีใครเข้ามาบ้านเราหรอก ว้ายร้อนจัง โอ้ร้อนมากเลย ให้เทียนมันอยู่ด้านนี้ดีกว่า โอเค เสร็จ โอ้ย ไฟตลอดเวลาพื้นเนี่ยจะไหม้แล้ว ว่านะ โอ้ยโอ้ย เอ้ยจะไหม้แล้วเหรอ ก่อนที่จะไหม้อ่ะ ฉันอ่ะยังอุจจาระไม่เสร็จเลยโอ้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 ยอย่าเพิ่งรีบ หวังว่าพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะหายนะ เออ ง่วงจังนอนดีกว่า โอ๊ย อย่าตดเยอะสิเดี๋ยวฉันน่ะก็ตื่นหรอก ทำไมตดรัวจัง ฉันจะนอนแล้ว นอนไม่หลับเลย โอ๊ย นอนก็ไม่หลับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ไหวแล้ว อืม บ๊ายบายสำหรับวันนี้ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะบ๊ายบาย อู้ ดูข้างบนสิ ว้าว